ไม่น่ารักเด็กๆเลย ถึงต้องชดเชยด้วยความเสียใจ วันนี้ครับวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะครับ ลมเย็นๆโชยมาแล้วนะครับผม ลมเหนือลมหนาวเริ่มโชยลงมาแล้วนะครับ แสงเหนือก็จะเข้ามา ฉีด ใบโหระพาตามกำหนดนะครับ สามวันเข้าวันที่สี่แสงเหนือก็จะฉีดหนึ่งครั้งนะครับผม ถึง ใบโหระพาแสงเหนือจะไม่เป็นอะไรเลย แสงเหนือก็ต้องฉีดกันไว้นะครับ เพราะมีประสบการณ์นะครับ ใบโหระพาไม่เหมือนผักอย่างอื่นนะครับ เปลี่ยนแปลงได้ทุกวันนะครับ วันนี้ดูสวยพรุ่งนี้อาจจะเหลืองทั้งดงก็ได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าแสงเหนือผสมอะไรนะครับ แสงเหนือไม่มีกั๊กนะครับ ใช้แบบไหนผสมแบบนั้นนะครับ ไม่มีกั๊ก แล้วใครจะดัดแปลงตัวเชื้อราโหระพาไปใช้กับ ตั้งโอ หรือคะน้าหน้าฝนได้นะครับ เพราะเป็นเชื้อราตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับผม ก่อนไปดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพจแสงเหนือเกษตรพารวย หรือเข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับ อ่ะไปดูกันเลยครับว่าแสงเหนือผสมอะไรครับผม เอาเลยครับตามกำหนดครับ สามวันเข้าวันที่สี่แสงเหนือก็จะฉีด โหระพานะครับผมโหระพาสภาพสวยดีนะครับ แต่ก็ต้องฉีดนะครับ เพราะว่าโหระพาเป็นพืชที่แปลกนะครับบทจะเสียก็เสียเลยถึงสภาพสวยๆแบบนี้ก็ต้องฉีดป้องกันไว้นะครับ ตัวเชื้อราแสงเหนือก็จะสลับไปเรื่อยนะครับผมคราวนี้ก็จะไม่ซ้ำครั้งที่แล้ว แล้วพี่ๆเกษตรกรมือใหม่นะครับ เชื้อราที่ใช้กับโหระพา พี่ๆเอาไปดัดแปลงใช้กับตั้งโอได้คะน้าได้นะครับเป็นเชื้อราอย่างดีเวลามีโรคหรือจะป้องกันโรคก็สลับไปใช้ได้กับพืชสองตัวนี้นะครับดัดแปลงไปใช้ได้นะครับใกล้เคียงกันนะครับผม ตัวแรก แสงเหนือก็จะใส่ตัวนี้เลยครับ ไซม็อกซานิน บวก ฟาม็อกซาโดนนะครับแสงเหนือก็จะใช้ตัวนี้นะครับสลับเลยครับ ผงชอบเป็นก้อนนะครับแสงเหนือก็จะใส่ให้มัน ไม่เป็นก้อนนะครับไม่ต้องจับก้อนนะครับ ตัวนี้แสงเหนือใช้สองซองนะครับ ตัวนี้ใช้กับคะน้าโรคใบทะลุก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับเก่งนะครับผม ข้างซองก็จะเป็นรูปคะน้าเลยนะครับ น่าจะใช้กับคะน้าได้ดีนะครับผม ตัวแรก ตัวที่สองนะครับ เมทาลักซิล เมทาลักซิล นี่นะครับผม ใส่ครับ สามขีด กับน้ำสองร้อยลิตรนะครับผม แต่เนื้อใส่ปนไปเลยนะครับ เพราะมีแค่นี้นะครับ ตัวที่สาม ดาโคนินนะครับ ดาโคนินนะครับ ถึงโหระพาจะสวยดีก็ต้องฉีดตามกำหนดทุกครั้งนะครับผม เพราะว่าบทจะเปลี่ยนแปลงคืนเดียวก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยนะครับ จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ตามแม่ค้ามาตัดวันนี้บอกแม่ค้าว่าสวยปิ๊งเลย แม่ค้าวันรุ่งขึ้นมาเข้าดง แม่ค้าบอกตัดไม่ได้เลยโก้เหลืองทั้งดงมันจะเป็นอย่างนี้ครับผมอ่าดูคนนะครับจะเข้ากันดีนะครับผม ขอบคุณนะครับที่รับชมจนจบนะครับ อย่าลืมเข้าไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจแสงเหนือเกษตรพารวยนะครับ เข้าไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube แสงเหนือเกษตรพารวยนะครับ ขอบคุณครับ